วีวียิปปี้ยิปปี้โอ้โห พี่ฝนสนุกจังเลยนะ ก็แหมมันก็ต้องสนุกอยู่แล้วล่ะจอร์จเรามาเล่นสนามเด็กเล่นนี่นา จะไม่สนุกได้ยังไงกันล่ะปรื๊ดอือหือลอดอุโมงค์ไปลอดอุโมงค์มา มีตรงไหนให้เราเล่นอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้มั่ง ลอดตรงไหนอะปรื๊ด เฮ้ย มันมีให้เราเล่นแค่นี้เองเหรอจอร์จ อืม มันไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้วอะทำไงดีอะ เอ้ย มันช่างน่าเบื่อจริงๆเลย เมื่อไหร่จะเปิดเทอมสักทีนะ เอ้ย มีแต่เรื่องน่าเบื่อ สนามเด็กเล่นก็มีอยู่แค่เนี้ยกระจิ๋วเดียว อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า ชวนพี่เอกมาเล่นดีกว่าเนาะตืดตืด ตืดตืด
เอ้าใครโทรมาอีกเนี่ยฮัลโหล
พี่เอกเหรอ
ใครอะ
พี่ฝนไง
พี่ฝนเหรอ
อืม เบื่อแล้วอ่ะ
พี่เอกว่าพี่ฝนโทรมาเนี่ยต้องมีเรื่องอะไร
เบื่อแล้วเบื่อเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อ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 มากเลย
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สนามเด็กเล่น
อยู่ทำอะไรสนามเด็กเล่น
เนี่ยนอนอยู่สนามเด็กเล่นเนี่ยเบื่อเบื่อ
เนาะ แล้วไปเบื่ออะไรที่สนามเด็กเล่นนะ
ก็มันน่าเบื่อนี่นะ
คนอะไรไปนอนอยู่สนามเด็กเล่น เฮ้ยเดี๋ยว นี่เอาจริงดิ
มันน่าเบื่อพี่เอกทำไงดีอะ
แล้วจะให้ทำยังไงอะที่มีต้องเยอะแยะไปนอนทำอะไรตรงสนามเด็กเล่นเนี่ย
แล้วมันลุกขึ้นยัง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
แล้วพี่ฝนจะทำอะไรเนี่ยเบื่อเนี่ยฮะ
เฮ้ยมีอะไรน่าสนุกสนุกให้ทำอีกตั้งเยอะได้ข่าวมาว่าที่บนภูเขาอ่ะมันมีภูเขาหน้ายิ้มด้วยนะ
ภูเขาหน้ายิ้มไปเอามาจากไหน
<laughs> เปิดดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะได้ข่าวมาว่าเมืองเราอ่ะมีภูเขาหน้ายิ้มไปเที่ยวกันปะล่ะ
อ๋อข้างหลังฝั่งนู้นน่ะเหรอ
เออเออไปไหมไปไหมไปไหม
อ๋อไปไปไปมา
ไปไงอ่ะ
นี่ไง เอารถไปดิรถรถรถ
เอารถเหรอรถอะไรอ่ะ
นี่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 รถนี่เลย
คันไหน
คันนี้เลย
<laughs> คันนี้เหรอโอ้โห
นี่รถพ่อ
โอ้ยทำไมมันสูงจังเลยอ่ะ
รถพ่อไงรถพ่อพี่เอกไง
รอรอรอเอาไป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 
เออรถพ่อพี่เอกพ่อพี่เอกเป็นทหารไงทิ้งรถไว้ด้วยเนี่ย
เอาไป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 ได้แล้ว
ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่พี่เอกจะเจอพ่อพี่เอกสักทีนะช่วงนี้หายไปบ่อย
เอาแล้วไปโทรคุยกันอ่ะ
ๆโทรไม่ได้อะดีเขาเข้าไปในเขตห้ามโทรศัพท์อะ
อ๋องั้นเดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วมั้ง
หรอว่าแต่ว่ารถพี่เอกไม่ค่อยแรงเลยนะคันเนี้ย
เออขับขับไปเถอะหน้าเดี๋ยวก็ถึงแล้วภูเขาหน้ายิ้ม
พี่เอกมีความรู้สึกว่าพี่เอกควรจะต้องเปลี่ยนเกียร์นะ
<laughs>
ถึงยังอ่ะ
ถึงแล้วนี่ไงข้างหน้านี่แหละ
เอานะ
เออไปไปไป ถึงแล้วพี่เอก
ถึงแล้วจริงเหรอ
ใช่ ลองเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนสิ
เออนี่ภูเขาอะไร อะไรเนี่ย แล้วมันจะรอดกันได้เหรอเนี่ย
เอ้า รอดสิ รอดดูดิ เห็นไหมภูเขาเป็นมิตรด้วยข้างหน้าเห็นไหม
เพียกว่าหน้าตามันเป็นมิตรแบบแปลกๆนะ
ภูเขายิ้มเห็นเปล่า มาเร็ว ไปเที่ยวปีนภูเขาเล่นกันดีกว่า
โอ้มันจะปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
นี่ไง
ขึ้นทางไหนเนี่ย
ปีนขึ้นมาเลย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
นี่เราปีนท่านี้เหรอ
เห็นไหม ปีนเลย ปีนเลย
แล้วทำไมพี่ฝนปีนท่านั้นน่ะ
ท่านี้ไง ปีนได้แล้วเห็นปะเฮ้ย แล้วเราจะขึ้นไปยังไงต่ออ่ะอ๋อนี่ไง
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นเขามีแท่นลอยขึ้นไปด้วยพี่ฝน
มีแท่นลอยเหรอ พี่ฝนว่าไม่น่าไว้ใจอ่ะ
นี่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 
ปีนทางนี้ดีกว่า
เราต้องไปทางนี้เราต้องไปทางนี้นี่
ทางนี้ดีกว่า
เออขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเหรอ ไวแท้ นี่มาแล้ว พี่ฝนมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
ข้างบนไหนอะ
อยู่นี่ นี่ไง
เอ้ามาไงเนี่ยเฮ้ย
ปีนขึ้นมาเหมือนกัน เห็นไหมบอกแล้วว่าภูเขาหน้ายิ้ม
พี่ฝน ไอ้แท่งหน้าตาประหลาดนี่คืออะไรอะ
ภูเขายิ้มได้ไง
มันมีรูให้เข้าด้วยเหรอ
ใช่ มันเป็นเหมือนกับว่าให้เราสามารถปีนขึ้นไปได้ไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอปีนภูเขาก่อนดีกว่า
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะเนี่ย
นี่ไง นี่ไง ปีนขึ้นมาเลย ฮึบ
ปีนอันไหนก็ได้เหรอ
อันไหนก็ได้ <laughs> หงายท้อง นี่ไง นี่ไงฮึบ
เฮ้ยโอ้มันมีเหนื่อยด้วยนะ
นี่ได้แล้ว โอ้ย หลุด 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 หลุด
แล้วแล้วเราต้องปีนไปยังไงอะ
ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเลยพี่เอกเห็นเปล่า
เรื่อยๆคือยังไงอะมันไปไม่ได้โอ้เหนื่อยด้วยอะ
เห็นแถบทางขวาเราเปล่า เราจะต้องขึ้นไปให้มันแบบสูงๆอ่ะ
พี่ฝนพี่เอกเจอหน้าประหลาดประหลาดตรงนี้ด้วยอะ
ใช่ใช่พี่ฝนก็เจอหน้าประหลาดเหมือนกัน เฮ้ยพี่ฝนเจอหน้ายิ้มอันนี้
พี่เอกเจอหน้าร้องไห้อะ
อันนี้น่ารักจัง
เนี่ยพี่เอกเจอหน้าร้องไห้แล้วก็หน้าจุบุจุบุด้วย
ไปไหนแล้ววะ
กำลังปีนอยู่
เดี๋ยวพี่ฝน ขึ้นอันนี้ดีกว่า พี่เอกพี่ฝนขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
กำลังไปอยู่นะ
เดี๋ยวกำลังหาทางขึ้นไป
เอาไป เฮ้ยมันไปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้มันปีนแบบบนล่างซ้ายขวาได้หมดเลย ก็บอกแล้วภูเขาหน้ายิ้ม
แล้วพี่เอกจะไปยังไงดีอะ
ไปต่อไง หาทางไปต่อ
ไปทางนี้ดีกว่าดูคนเยอะดี
ไหนดีอะ
เฮ้ยพวกนายเราขอเกาะไปหน่อยดิ
นี่เกาะอันนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้เกาะไม่ได้
นี่ นี่เกาะเกาะคนนี้ดีกว่า ฮึบ
เกาะคนนี้ดีกว่า
มาทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้
เฮ้ยเกาะไม่ได้อะ
อึ๊บไปแล้วพี่เอกขึ้นมาแล้ว เอ้า โหมาไวแท้
เกาะคนนี้ดีกว่า นี่นี่นี่คนนี้ขึ้นมาแล้วอ๋ออะหลอน
เฮ้ยขึ้นยากแท้ตรงนี้
เออ ตรงนี้ขึ้นยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกว่าต้องไปต้องไปข้างหน้านะ
นี่ได้แล้วเฮ้ยโอ้โหหล่นโดน โดนไอ้นี่
เราต้องไปข้างหน้าแหละพี่ฝน
ข้างหน้าไหน
ข้างหน้าตรงนู้นไง
อ้าหล่น
อ๋อนี่นี่นี่พี่เอกว่าพี่เอกไปกับคนร้องไห้นี่ดีกว่า
นี่ขึ้นได้แล้วอ้า
เฮ้ยมันเปลี่ยน <laughs> หล่นกระแทกเป็นลูกปิงปองไง
โอ้ยโอ้ย
นี่นี่ขึ้นมานี่เลย เอ้ยเอ้ยโดนคนหน้ายิ้มเขาดันออกไป
เฮ้ยมันมีเหนื่อย มันมีเหนื่อย
แล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยมันเหนื่อย มันเหนื่อย โอ้ยโอ้ยดันดันดัน
อ๋อ เดี๋ยวรอรอดันออกไปดันออกไป เอ้ยนี่เอ้ย
ดันดันดันโอ้ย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 
นี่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 ขึ้นมาได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยมีหน้ายิ้มหน้ายิ้ม
อุ้ยหน้าจุ๊บ <laughs> ตลกอ่ะ
หน้าจูบเหรอ ขึ้นได้แล้ว เย้
โอ้ แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่นี่ไงเห็นเปล่า
อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พี่จะไปอันไหนดีอ่ะ
ฮึบนี่ขึ้นมาบนนี้ก่อน
จะไปหน้าจุ๊บก็ไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
เราต้องขึ้นมาข้างบนก่อนเหรอ
ใช่ใช่ต้องขึ้นมาชั้นนี้ก่อน มันสูงเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยเกือบไปแน่
ปีนอันไหนดีอะโอ้ต้องปีนอันนี้
เราก็ต้อง ต้องขึ้นไปอันใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ต้องขึ้นไป
เอาอันไหนดีเนาะเดี๋ยวต้องมองมุมดีๆก่อน
นี่พี่ฝนเอาอันนี้ก่อน
พี่เอาอันใหญ่เลยแล้วกัน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปต่อโว้ยโว้ยโว้ยโดนดันโดนดัน
เฮ้ยขึ้นไม่ได้อะ
โว้ยโดนหน้าจูบอ่ะโดนหน้าจูบอ่ะ
เดี๋ยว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 ขึ้นมาพักตรงนี้ก่อน
อ่ะไม่ถึง ต้องขึ้นหน้าจูบอันนี้เออ
ฮึบ นี่ แล้วก็ขึ้นอันนี้ เอ้ยหล่นโอ้โห
เอ้ยหลอนหลอนหลอน
หูหล่นหล่นยาวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหลอนหลอนหลอน
โอ้โห
อุ้ยหลอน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 อุ้ยหลอนหลอนหลอน อุ้ยอุ้ย
ทำไมคุณภูเขาใจร้ายจัง
อันนี้ดีกว่า ต้องมาแบบพักพิงอันนี้ก่อนพี่เอก
เดี๋ยว ขึ้นอันนี้
ต้องไปขึ้นไปทีละชั้นอะทีละชั้น
นี่ มานี่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ไม่ทัน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
นี่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แล้วก็ขึ้นไปอันนั้นหน้าหน้าจุ๊บอันนั้น
มีคุณปากกว้างอยู่ด้วยอ่ะ
ขึ้นแล้ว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 เย้
พี่ฝนขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ โอ้โห ขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ
<laughs> ขึ้นได้แล้วอุ้ยอันนี้ยากอ่ะจะขึ้นยังไงอ่ะ
พี่เอกยังไปไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ยากมากอ่ะ อันนี้แบบต้องเล็งอ่ะขึ้นยังไงอ่ะเนี้ย
นี่ขึ้นมาบนนี้ อ้าว ไปได้เปล่าอุ้ย
มันไปทางไหนอ่ะเนี้ยไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ย พี่ฝน พี่เอกติด
ติดอะไรหรอ
ติดกับคุณภูเขานี่แหละ พี่เอกติดอยู่ <laughs> ออกไม่ได้อะ ติดอยู่กับปุ๋ย <laughs> ดูตัวดิ
แล้วจะออกยังไงอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ต้องไปอันไหนอ่ะพี่อันนี้พี่ฝนไม่รู้อ่ะ
เอ้ย คุณภูเขา เอาผมออกไปก่อน นี่นี่พี่เอกต้องกระโดด
หุยมันสูงอ่ะขึ้นไปไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย พี่เอกออกมาแล้ว อึ๊บ โอ้ รอดพอดีเลย ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้ งงๆ
เนี่ยพี่เอกอันนี้มันขึ้นทางไหนไม่รู้อ่ะ
อันนี้เหรอ
เออขึ้นอันไหนอะจอร์จ โอ้จอร์จคิดว่านะพี่ฝนปีนเลยปีนเลยงั้นเหรอแต่ว่าเราจะเหนื่อยอะดิ
เราต้องหาที่พักพิงชั่วคราว
นี่ไงนี่ไงโอ้ยหล่น หล่นเห็นปะ
ถ้าเราปีนขึ้นไปเลยได้ไหมอ่ะ
เออมันหล่นน่ะ มันหล่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่พอใช่ไหม ความอึดเราไม่พอ
อืมความอึดเราไม่พออ่ะต้องแบบขออิงแอบตรงนี้แป๊บนึงก่อน
อ๋อ ต้องแบบขึ้นนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็มาพักตรงนี้นี่แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นเร็วเอ้
ไม่ได้เนาะ
ยหล่น
ไม่ได้อ่ะพี่ฝนขึ้นไม่พออ่ะ
ต้องอิงแอบอิงแอบก่อน แล้วก็อิงแอบแป๊บนึง ฮึบนี่ โอ๊ยโดนดัน ต้องแบบอิงแอบเขาก่อนแป๊บนึงให้แบบ
เออ
พอมีเวลาให้เราได้พักเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ฮึบ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย ปีนแล้ว ปีนแล้ว
เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
ปีนแล้ว อ้ายไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ เราจะพัก
ไม่ถึงอ่ะ
จะพักยังไงให้มันพอดี
เออ ให้พักยังไงให้มันพอดีเนี่ยปัญหา
ทำไมหลอดเราน้อยจังเลยอ่ะ
ปีนอันไหนเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้ยาก อันนี้สูงกว่า
เราแบบเราเข้าไปข้างในได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย อันนี้สูงกว่า ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูอ่ะ
แต่ละอันมันก็แบบไม่ได้สูงมากอะเนาะ
นี่ไง เฮ้ย ไม่ได้อ่ะอันนี้อันนี้อิงแอบอันนี้ดีกว่า
หล่นอ่ะ
อิงแอบอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ปีนขึ้นไป ได้เปล่าอ่ะ เฮ้ย มันแบบ มันไม่พออ่ะ พี่เอก มันไม่พออ่ะ มันสูงไม่พออ่ะ
เดี๋ยวนะพี่เอกว่าเราแบบ
ไอ้นี้ดีกว่า
เราเราเข้ามาแอบในนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราเข้าไปแอบในนี้ได้
เออถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็แบบกระโดดแล้วก็ไปอันอื่น <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้
นี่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 อันนี้ก่อน
<laughs> ไม่ใช่อย่าเพิ่งกระแทกผม
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
นี่เรามาอันนี้ได้
อันนี้น่าจะสูงอ่ะ สูงพอนะเนี่ย
เออเราก็มาแอบอันนี้ได้ใช่ไหม อึ๊บแล้วก็ขึ้นไป
นี่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ถึงแน่นอน อันนี้ถึง อันนี้ถึง ถึงถึงอ่ะอ่ะโอ๊ยโห
เฮ้ยพี่เอกเขามาติดอยู่ข้างในอ่ะ
โหยอีกนิดเดียว
ทำไม ทำไมเราถึงมาติดอยู่ข้างในได้
โอ้ยนิดเดียวเลยอ่ะ อันนี้ได้อยู่พี่เอก อันนี้ได้อยู่ อันนี้สูงพออยู่ เอ้ย โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยไม่ทันน่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะแบบ
โห
โอ้โหไม่ได้มันมันมันไม่พอ
เออ มันไม่พอพี่เอก พี่ฝนน่ะคิดว่าอันเนี้ยน่าจะพอแล้วอะอันเล็กอะ
อันจุ๊บจุ๊บอ่ะอันจุ๊บจุ๊บอันนั้นอะพอ
จุ๊บจุ๊บอันไหน
นี่ไงอันนี้ไง
จุ๊บจุ๊บอันไหน
อันเนี้ยอันจุบุจุบุอันเนี้ยพอใช่พี่เอกมารอตรงนี้ดีกว่า
อันเนี้ยเหรอ เมื่อกี้พี่ฝนก็เอาอันจูบุจูบุนี่แหละ ไม่พอ ต้องรอ ต้องรอ
เอาใหม่อีกทีนึง ขึ้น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 เอ้ยนิดเดียวโอ้โห
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เฮ้ย ไม่พอ
เออไม่พออ่ะ เห็นปะ
มันต้องแบบออกมาจากข้างในไง คือพี่เอกเอาทางนี้ดิโอ้โอ้โหล่วงยาว
ไม่พออ่ะ โห อีกครึ่งนึงอ่ะ
หรอ
เออ อีกครึ่งนึงเลยนะ
นี่แอบนี้ก่อนแอบนี้ก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปีนขึ้นทางซ้ายแล้วแบบไปเกาะอันข้างบนนั่นดีกว่า แต่ว่าพี่เอกต้องแบบใช้ให้มันหมดหลอดอะแล้วค่อยขึ้น
นี่ไงกำลังรออยู่ จุบุจุบุอันเนี้ยนะ
ใช่
แล้วมันจะ
แล้วก็ขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย
นี่มาปีนภูเขาอะไรกันเนี่ย
เอ้ยโถเอ้ย
ขึ้นแล้ว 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 ขึ้น อือหือ มันไปไม่สุดอ่ะพี่เอก
ทำไงอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้ย โดนไถหล่นลงมาด้วย
อันไหนอะคราวเนี้ย อันนี้แหละพี่ฝนคิดว่ามันสูงที่สุด อันนี้อันเนี้ยสูงสุดเลย
อันเล็กอะเหรอ
เออ อันเล็กอันเนี้ยแหละสูงสุดแล้ว ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเลยแบบนี้ อ่า แล้วก็ค้างไว้ อันเนี้ยอันยิ้มปากกว้างอันเนี้ย
อันไหนอะ
อันนี้แหละยิ้มปากกว้างอันนี้แหละ เนี่ยอันเนี้ยสูงที่สุดแล้ว
จริงเหรอ
อืม
ฟันหล่อๆเนี่ยนะ
เฮ้ยมันไม่ได้อีกแล้วว่า ไม่ได้อีกแล้วว่า
ต้องอาศัยแบบเกาะไปทางนี้เปล่า
อาศัยแบบกระโดดขึ้นไปเปล่า
กระโดดขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยพี่เอกจะถึงอยู่แล้วแล้วก็หล่น
เออกระโดดขึ้นไป
เฮ้ย
นี่ไงกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา เราก็ขึ้นแล้ว เย้ ได้แล้ว
ฮึบ
เปียกต้องกระโดดไปบนตัวเขา ขึ้นแล้ว
ขึ้นได้เหมือนกัน
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
เฮ้ย
ถึงไหนแล้ววะ
ถึงนี่ไง <laughs> มาได้ยังไงเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย จุบุจุบุ
ทุกคนแค่เห็นหน้ามันก็แบบนะโอ้โห
เฮ้ย แล้วจะขึ้นทางไหนอะ
สุดยอดอ่ะ
พี่ต้องปีนขึ้นทางไหนอะพี่เอก
แล้วฉันจะผ่านข้ามจากตรงนี้ไปได้อย่างไร
ไม่รู้อะ ถ้าหล่นลงไปนี่คือแบบหมดเลยอะ
ยิ้มแย้ม มีทุกอารมณ์อ่ะ มีทุกอารมณ์อ่ะ
มันมีแบบทางนี้อะ ต้องปีนทางนี้ใช่ป่ะ
คราวนี้มันไม่มีร่องให้แล้วอ่ะ
มันไม่มีร่องอะดิ มันก็ต้องไปต่อแบบแบบนี้ป่ะ เออ เฮ้ย ถ้าหล่นลงไปคือเริ่มใหม่อะ
อืม
เฮ้ย รอเต็มก่อน
นี่แล้วก็ขึ้นมานี่
เออ แล้วก็แบบรอค้าง
แล้วก็แบบมามาเกาะเกาะตรงนี้เอ้ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนโอ้โห
เฮ้ยรอค้างก่อนก่อนก่อน เฮ้ยไม่ได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนดัน หุย
โห
เพื่อนเกือบตก
เกือบไปเกือบไป
หุยเกือบตก เพื่อนเราเกือบตก
ใจร้ายมาก
โห แล้วจะขึ้นยัง
<laughs> มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออ
โอ้โหมันยุบยับไปหมดเลย
โอ้มันเออมันขึ้นไม่ได้อะ
อันนี้ลงอันนั้นขึ้นสับว่างกัน
ทำไงอะ
เฮ้ยก็ไม่รู้อะดิ
โห อย่างนี้ไปยังไงล่ะเนี่ย
ขอปีนขึ้นไปทีเดียวเลยได้ไหม
โอ้ย
โอ้โห
ได้เปล่า ได้เปล่า
ล่วงลงมาถึงไหนเนี่ย
เฮ้ย ไปค้างอยู่เหรอ
โอ้อย่า
อ๋อ มันหล่นลงมาเลยเหรอ
อย่าเรียกค้างดีกว่าอย่างนี้
หล่นเหรอ
โอ้ยตายแล้วอยู่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย
เฮ้ย โอ้โห เกือบไป
อยู่ไหนเลยก็ไม่รู้อ่ะ
มันมองไม่เห็นนะทุกคน
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยเกือบหล่น
อืมพี่ฝนแบบพี่เอกอยู่แบบสุดโลกอะตอนเนี้ย เฮ้ยอยู่สุดขอบโลกเลย อืมอยู่สุดขอบจักรวาล เราต้องขึ้นไปยังไงอะต้องขึ้นอันนู้น
โอ้ยรอด้วย
โอเคมาอยู่ใกล้กันละ
พี่ฝนก็ใจเย็นๆหน่อยสิ โหมันใจเย็นได้ไงล่ะจอร์จ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ดูดิ ไปไหนแล้วอะ
อยู่ณจุดเริ่มต้น
โอ้ยหล่นโอ้ยไม่ไหวแล้วอะ
พี่ฝนพี่เอกลงมาแบบจุดเริ่มต้น
มาแล้ว
โอเคภารกิจปีนเขาก็ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะวันนี้นะ
เอาไว้เพื่อนๆค่อยมาปีนกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ฝนกับพี่เอกขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า